เรื่องของการประชุมวิสามัญนะครับประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคเพื่อไทยที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ ประเด็นสำคัญคำถามเดียวครับที่หลายคนอยากจะรู้ก็คือใครจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เพราะอย่างที่เกริ่นเอาไว้ครับว่ามันอาจจะเชื่อมโยงเกี่ยวโยงไปถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยด้วย เพราะนับตั้งแต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นครั้งแรกครับที่พรรคเพื่อไทยนั้นใส่ชื่อหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกด้วยนะครับนั่นก็คือคุณแพทองธารชินวัตรหนึ่งในสองรายชื่อถึงแม้ว่าจะมีชื่อของคุณจาตุรนต์ฉายแสงครับ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งครับปฏิเสธไม่ได้คุณจาตุรนต์ฉายแสงนี่แหละก็เป็นคนเดียวครับที่กล้าที่จะฟาดกับคุณทักษิณแบบแรงๆนะครับหลายคนก็หวนนึกไปถึงครับโมเดลที่พรรคเพื่อไทยเคยใช้ก็คือการไปดึงคนนอกเข้ามามีบทบาทภายในพรรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสมัครสุนทรเวชครับปรากฏว่ามันมีปัญหาตามเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ชื่อของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ ที่มีภาพลักษณ์ของการเป็นคนกลางเก่ากลางใหม่แต่ก็จัดได้นะครับว่าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่จะต้องเจอกับสิ่งที่ท้าทายเป็นด่านทดสอบสำคัญเช่นเดียวกันครับ ตั้งแต่เรื่องของการปรับทำความเข้าใจกับคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้เป็นพ่อครับ กรณีที่ประกาศขายก๊อกออกจากพรรคเพื่อไทยไปแล้วหลังจากที่มีการทิ้งบอมใส่พรรคเพื่อไทย เอาละอาจจะมีการเอ่ยชื่อของอดีตสวกองครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นที่รับรู้รับทราบกันดีว่า เป้าจริงๆที่ต้องการที่จะพุ่งแทงไปใส่นั้นก็คือเจ๊แดงครับคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ครับ ความจริงก่อนหน้านี้นะครับมีการพูดถึงสมการที่น่าจะลงตัวในพรรคเพื่อไทยครับ หัวหน้าพรรคคุณจุลพันธ์ นี่น่าจะเป็นตัวเลือกมาจากตระกูลชินวัตร อีกคนหนึ่งเลขาธิการพรรคก็ควรที่จะเป็นตัวแทนของกลุ่มคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและคุณสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะที่ปัจจุบันนี้เป็นกลุ่มก๊วนใหญ่ที่สุดในพรรคเพื่อไทยนะครับแต่จนถึงขณะนี้วงในก็ยังมีการพูดถึงชื่อของคุณสรวงศ์เทียนทองครับ ว่ายังจะเป็นเต็งหนึ่งนะครับในตำแหน่งเลขาธิการพรรค เพราะว่าที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ดีครับไม่มีอะไรบกพร่อง แต่ถ้าเป็นสมการนี้มันจะมีคำถามตามมานะครับว่าคุณพงษ์กวิน ซึ่งเป็นตัวแทนของสปอนเซอร์หลักจะไปอยู่ตรงไหนครับ ในเชิงทางการเมืองเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ครับ คนที่เป็นหัวจ่ายหลักเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญครับในการที่จะคอยดูแลสนับสนุนช่วยเหลือผู้สมัครของพรรคนะครับ การเลือกตั้งกำลังจะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ เรียกได้ว่ากรอบระยะเวลาเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานอย่างที่อย่างที่หลายคนคาดคิดเอาไว้ครับ เพราะฉะนั้นการแข่งขันในครั้งนี้จะดูเดือดเข้มข้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา